เขมรห้าวไม่ออกค่ะ แบน PTT เดือดร้อนทั้งประเทศ ต้องกลับไปใช้น้ำมันขวด จากกรณีการตัดสินใจของทางการกัมพูชาค่ะ ในการสั่งระงับ หรือจำกัดการดำเนินกิจการของสถานีบริการน้ำมันในเครือปตท.นะคะ จึงได้ก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในวงกว้างค่ะ ทั้งกับภาคแรงงานแล้วก็ค่าครองชีพภายในประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองใหญ่แล้วก็แนวชายแดน ที่เคยพึ่งพาเครือข่ายปั๊มน้ำมันดังกล่าวเป็นหลักค่ะ ซึ่งแหล่งข่าวนะคะระบุว่าพนักงานชาวกัมพูชาจำนวนมากค่ะที่ทำงานในสถานีบริการน้ำมันปตท.นะคะ ต้องเผชิญภาวะตกงานหรือถูกลดชั่วโมงการทำงานอย่างกระทันหันค่ะ ก็เลยส่งผลกระทบกับรายได้ครัวเรือนโดยตรง ขณะที่ภาคธุรกิจขนาดเล็กค่ะ อย่างรถรับจ้าง ร้านค้า แล้วก็ผู้ประกอบการโลจิสติก ก็เริ่มได้รับผลกระทบเป็นลูกโซ่ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ราคาน้ำมันในกัมพูชาปรับตัวสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ หลังต้องพึ่งพาการนำเข้า และการกระจายสินค้าจากแหล่งอื่นที่มีต้นทุนสูงกว่า โดยเฉพาะค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นจากเส้นทางอ้อม และโครงข่ายโลจิสติกที่ยังไม่พร้อมนะคะ ส่งผลให้ต้นทุนพลังงานถูกผลักภาระไปยังผู้บริโภคปลายทางค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ นักวิเคราะห์เขาก็มองว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจเชิงการเมือง ซึ่งแลกมาด้วยต้นทุนทางเศรษฐกิจค่ะ โดยในระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะสร้างแรงกดดันต่อเงินเฟ้อและกำลังซื้อของประชาชน แต่ว่าในระยะยาวค่ะ ก็จะกระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติในภาคพลังงานแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะคะ และจนขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีคำชี้แจงอย่างเป็นทางการจากฝั่งกัมพูชานะคะ เกี่ยวกับแนวทางเยียวยาแรงงานที่ได้รับผลกระทบ หรือมาตรการควบคุมราคาน้ำมันนะคะ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะที่เพิ่มขึ้นว่าการแบนครั้งนี้อาจจะทำให้ประชาชนเนี่ยต้องแบกรับภาระหนักกว่าผลประโยชน์ที่รัฐคาดหวังเอาไว้ค่ะ ล่าสุดค่ะที่เพจกรุงเทพวันนี้ค่ะ เขาก็โพสต์ข้อความนะคะพร้อมกับคลิประบุว่าแบน PTT แต่หันกลับไปใช้น้ำมันขวดแบบเขมรโบราณ นี่คือสิ่งสะท้อนให้เห็นว่าการแบนปั๊ม PTT ทำให้หลายพื้นที่ในกัมพูชานั้นขาดแคลนน้ำมัน ต้องหันไปพึ่งน้ำมันบรรจุขวดขายริมทางแบบดั้งเดิม คุณภาพก็ไม่ได้แน่นอน ราคาแพง แถมยังเสี่ยงอันตรายอีกด้วย ตอกย้ำผลกระทบถอยหลังทั้งระบบพลังงานและความปลอดภัยของประชาชน
បាទបងប្អូនសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃទី8ខែ1 2026នៅតូពូដាគឺបើកទ្វារបងប្អូនបងប្អូនអាចមកទិញបានចង់រករបស់ញ៉ាំអីទឹកអីគឺមានលក់នៅដាបើកលក់តាមានរបៀបពួកសាច់ក្រកអីអញ្ចឹងណាសម្រាប់បងប្អូនដែលមកយកអីវ៉ាន់មកយកអីចឹងអាចមកទិញបានមកយកអីវ៉ាន់យកអីថាវាឡើងមកយកអីវ៉ាន់ក៏មើលផ្ទះអីរកអីញ៉ាំអត់បានអាចមកតូពូដាបានបងប្អូនតែតាមផ្លូវគឺស្ងប់ស្ងាត់តែមានតែអ្នកឡើងមកយកអីវ៉ាន់ច្រើនហើយក៏មានអ្នកនៅមួយមួយដែរ បាទកុំភ្លេចបងប្អូនគ្នាបើសិនជាចង់ញ៉ាំអីចង់រករបស់ញ៉ាំបើថាមកដល់មានអីលក់អីអាចមកទៅពូដាមកនេះមានរបស់ញ៉ាំតិចតួចដែរមានរបៀបសាច់ក្រកខ្វាគោត្រីងៀតមានមីមានទឹកអីញ៉ាំតិចតួចដែរអញ្ចឹងណាហើយកុំភ្លេចឆាប់មកស្មាច់វិញផងគឺកុំទៅចោលគ្នាយូរពេក។